เอาละครับวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างเรามาดูกันครับ นี่เลยผมมาอันดับแรกผมจะเป็นชุดนินจาสาวแดนอาทิตย์อุทัยนั่นเองผมเป็นแฟชั่นใหม่ผมที่ว่าเข้ามาให้เราสุ่มผมในตู้ Lucky Royale นะผมตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนนี่เลยผมเติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรรับในส่วนของ airboard ใหม่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเติมครบนะผมสามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเราจะรับในส่วน skin ปืนนะผม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะผมเป็นอา skin ปืนพกลูกโม่อ่ะอ่าที่เป็นคู่กันในโหมด สี่ วี สี่ ที่เราจะเล่นบ่อยๆนะครับผมก็คือเติมครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับ skin ไปเลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเคผมนะก็วันนี้เราอยู่กับคลิปกิจกรรมนะเฮ้ยไม่ใช่ดิกับคลิปการแข่งขันนะผมนะใน อี พี ที่ เก้า นะผมก็หลายๆคนแบบรอมาต่อเนื่องบอกอยากให้พี่ก้าลงรัวๆอะไรเงี้ยผมก็คือแบบจัดให้กิจกรรมไม่รีวิวลงให้น้องๆได้ดูกันแทนนะผมจะได้แบบเสร็จจบครบ สิบ อี พี นั่นเองผมทุกคนจะติดตามเขาจะได้แบบว่าเออแบบเฮ้ยดูจบแล้วไม่ค้างคาอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะก็แบบนี้จะเป็น map ที่ เก้า นะผมนะก็คือ map ในส่วนของทะเลทรายนั่นเองนะผมก็ทีมไหนจะคว้าแชมป์กันไปนะผมน้องๆก็สามารถไปลุ้นกันได้ผมในเกมเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมเอ้ยลืมสวัสดี สวัสดีครับ ไปดูคลิปกันผมเพื่อนๆครับ มาแล้วครับผมนะลายเครื่องบินนะผมโดดมาจากด้านบนตรงกลางตัดมาทางด้านขวานิดนึงนะครับผมดูนะตัดตรงกลางอย่างนี้ค่อนข้างจะโดดง่ายอยู่นะผมเพราะมีพื้นที่เล่นเยอะอยู่นะผมวิว comeback ผมมาตรงบริเวณแท่นนะครับผมและด้านของโอโจ้นะผมแล้วก็จัสมินนะผมลงตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้ว พี เอส นะผมไปค่ายกักกันนะครับผมทางด้านของ ที เอส นะผม ไอ ซี Max นะครับผมอยู่ตรงบริเวณหาดนะครับผมแสนดีไปวงฟ้ากับ Next ซี ยู แล้วก็กับบ็อกสกินอีกแล้วนะครับผมนะ อาร์ ไอ พี ผมลงจุดรวมพลนะครับผมแล้วเหมือนจะเอ้ยเจออีกแล้วเหรอเนี่ยเอาแล้วแซลมอนนะผมเจอจัสมินนะครับผม โอ้และรวดเร็วเหลือเกินนะครับผมยังไม่ทันได้ดูจอเลยครับผมนะภาคมันจะจบยิงกันแล้ว จัสมินโดนเก็บไปจากเกมไปแล้วเหมือนกันครับ โอ้โหจัสมินเล่นน้อยคอยนานรอตั้งนานแป๊บเดียวเองอู้ยเกือบตายเหมือนกันนะครับผมนะทีมจัสมินครับ แล้วเหลือได้สามต่อสามโอโจ้ต้องไปอีกหนึ่งครับผมทีมจัสมินเอามาได้ครับผมสามต่อสองนะครับผมโรเจอร์กับน้องเดียจะรอดหรือเปล่าครับ แล้วเหมือนปาระเบิดลงมาโยนลงมาแต่ไม่โดนนะครับผมนะเรือโรโจ้นะเออโรโจโจโรโจโรเจอร์นะครับผมจากทีมโอโจ้นะครับผมลิ้นพังหมดแล้วใจเย็นนักพากย์แล้วเหมือนจะเข้ามาจังหวะนี้โรเจอร์ถอยมาก่อนนะครับผมพยายามจะหาตำแหน่งอยู่ครับแต่น้องเดียอยู่ด้านล่างนะผมไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมรอบนี้ไม่ลืมเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่สู้ครับผมคุณนะอ่ะเรามาดูต่อครับเดี๋ยวผมขอไปดูทางด้านของทีมแสนดีแป๊บหนึ่งนะผมเหมือนจะเจอที่วงฟ้ากับทางด้านบ็อกสกินเหมือนกันครับแล้วกายแสนดีเจ็บนะฮะผมนะเจอบ็อกสกินถือ snipe Barrett อยู่ด้านบนครับอยู่บนป้อมนะครับผมโอ้โห แล้วเพื่อนจะเข้ามาช่วยหรือเปล่าเหมือนแสนดีอยู่บริเวณนี้แล้วทางด้านโรเจอร์ผมโดนจาทางด้านทีมจัสมินเก็บไปผมและน้องเดียวก็สามารถเก็บทางด้านทีมจัสมินมาได้เหมือนกันครับตรงนี้ยังไม่ยิงกันขอไปดูทีมจัสมินก่อนนะผมว่านัวอยู่ครับ เอาผมและน้องเดียเหลือคนเดียวครับยังไงดียังไงดีทีมจัดมินจะพลิกเกมมาได้เปล่าหนึ่งต่อหนึ่งครับหนึ่งต่อหนึ่งดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งดวลกันและเรียบร้อยผมเป็นน้องเดียจากทีมโอโจ้นะผมเก็บจัดมินออกจากเกมเป็นตี้แรกนะครับผมนะโอ้โหจัดมินไปเร็วนะผมช็อตนี้เมื่อกี้น่าเสียดายครับแล้วแสนดีจะขึ้นมาชาร์จของบ็อกสกินแล้วครับ และเรียบร้อยแสนดีโดนไปนะผมนะทางด้านของบาเลตเก็บออกจากเกมเลยครับผมแสนดีบอกขึ้นมาเจอเม็ดเดียวครับแล้วหน้าบ็อกสกินก็น็อกไปเหมือนกันนะผมนะซีแคทมันโดนยิงแล้วซีแคทจะรอดไหมอู้ซีแคทรอดขึ้นมาชุบได้ผมทุกคนครับ ทางด้านของลุกยิงอยู่ด้านบนครับแล้วทางด้านของแลมโบ้ผมโดนน็อกไปจากดารุมะเหมือนกันครับผมและโดนเก็บจากเกมไปเลยผมแสนดีเหลือแค่สองคนเท่านั้นนะผมเป็นทางด้านของโจโจ้นะผมและทางด้านของอีโวลุกนะครับอ้าวอ้าวแล้วซีแคทมายิงบ็อกสกินแล้วยิงกันเองครับผมทุกคนครับเฮ้ยใจเย็นๆค่อยๆคุยกันไม่พอใจแล้วก็คุยดีๆไม่ใช่ยิงกันเองเอาแล้วเรียบร้อยโดนไปอีกเม็ดนะครับผมบ็อกสกินครับผมน่าจะไม่มียาบริเวณนี้ผมคิดว่านะครับผมบ็อกสกินไม่มียาแน่นอนนะครับผมและทางด้านของการผมโดนเก็บไปด้วย เอ็น บี บุญเหลิมนะครับบ็อกสกินเหลือสามคนนะผมแต่ไม่มียาทั้งคู่แล้วนะครับผมบนสองคนบนป้อมนะครับผมโอ้โหแล้วเลือดเหลือแค่สี่สิบเอ็ดนะครับผมกับยี่สิบเท่านั้นครับแต่ดารุมะพอจะมียาช่วยโค้ชให้เพื่อนอยู่ผมหาตำแหน่งยิงอยู่ฮะดารุมะคือความหวังหมู่บ้านนะผมบอกเลยฮะตอนนี้ แล้วแล้วจะขึ้นไปบนก็ไม่ได้ผมเพราะมีทางด้านลุกโคบอยู่ด้านบนเหมือนกันครับผม โอ้โหเล่นลำบากครับสองทีมนี้ผมเล่นลำบากแล้วเขาจะไม่มีของกันเองนะครับผมถ้ายังอยู่ตอนนี้ยังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วด้านของทีมพิกกี้ผมเก็บมาได้เหมือนกันนะผมทางด้านบุญเหลิมครับจากทีมของ อาร์ ไอ พี ครับตรงนี้น่าจะไม่ขยับแล้วแหละครับผมคิดว่าน่าไม่ขยับผมต้องปล่อยแน่นอนฮะเรามาดูต่อด้านของ อาร์ ไอ พี ผมแล้วเจออยู่ทางด้านเดียนแคทครับแล้วเดียนแคทอยู่บนป้อมคนเดียวผมทางด้านนี้ขึ้นมาช้านะผมแล้วเจออย่างวันนี้ผมกลางโคโดมาแล้วสองต่อหนึ่งต้องไปหนึ่งนะผมและจะได้อีกหนึ่งหรือเปล่าจะได้หนึ่งหรือเปล่าแล้วผมแล้วสวนกลับมาได้ผมเดียนแคทโดนไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้ผมบิ๊กกี้เอ็กทูครับผมเข้ามารวมเลยครับผมนะโอ้โหไม่เสียใครไปด้วยบิ๊กกี้เอ็กทูครับเหลือครบสี่คนนะครับผม ทางด้านของ ไอ พี ต้องถอยออกไปก่อนนะผมเพราะว่าเล่นไม่ได้แล้วผมเสียเพื่อนไปถึงสามคนแล้วผมเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผม ไอ พี ครับจะออกที่สิบเอ็ดอีกหรือเปล่านะผมรอบนี้ต้องรอดูกันครับแล้วทางด้าน พี เอส ผมเหมือนเจอทางด้านโลเกตนะครับผม ส่องดูฮีผมโลเกตครับผมแล้วปะทะกันจังหวะนี้ผมนะนายนี่ผมเก็บไอเจเกเรมานะครับผมแล้วไอเจเกเรเราเก็บจากเกมหรือเปล่าครับนายนี่เก็บจากเกมไปเลยผมเหลือแค่สามคนเท่านั้นจากทีมโลเกตครับเอาแล้วผมเจอกับ พี เอช นะผมเจอกับตัวตึงซะด้วยครับ แล้วจังหวะนี้ผมโลเกตพี่วินผมโดนโอ้โหกลางโคโน่สวนมาผมและโคโน่กำลังจะแตกแล้วสวนไอวอลมาอีกทีนึงครับผมแล้วเข้ามาชาร์จต้องดูฮีครับและต้องดูฮีน็อกไปอีกหนึ่งครับผมโลเกตเหลือแค่สองคนเท่านั้นนะผมโลเกตต้องถอยมาด้านล่างก่อนนะครับผมแล้ว เค ทู เจ กระโดดยิงลูกสองร้อยเมตรนะผมเก็บนะผมในส่วนพี่วินออกจากเกมหรือเปล่าโลเกตเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับผม ซี เอ็กซ์ ยังไงดี ซี เอ็กซ์ และน็อกไปได้หนึ่งครับผมอินดาฟครับ และเรียบร้อยนะผมนะโรเกตนะผมนะออกจากเกมเป็นอันดับที่สิบเอ็ดนะครับผม โอ้โห ไปไวนะผมเกมนี้ครับผม เอฟ ซี พี่วินนะครับผมแล้วตรงนี้เจอกันต่อสามตี้นะผมว่าบิกกี้ เอ็กซ์ ทู ผมแล้วก็ตี้ S นะครับผม และมาต่อกันด้วยทีมของอ่าทางด้านเดี๋ยวพี่ก้าเช็คแป๊บนึงครับผมทางด้านของแปมวัดดวงผมเข้ามาเหมือนกันครับ สามตี้นะผมนะมี red zone อยู่ด้วยผมน็อก red zone มานี่อายเลยนะเหมือนเขาจะพยายามยึดตำแหน่งกันอยู่นะผมไม่ได้เข้ามาช้าหรือว่าปะทะกันนะโอ้ย red zone ลงมาฮะ โอ้ยดอกเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่มีหลังคาอยู่คือแตกยกตี้แน่นอน โอเคผมนะในส่วนของลุกนะผมเหลือผู้เล่นอยู่สองคนนะครับผมนี่ทีมแสนดีครับแล้วแล้วดารุมะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเหมือนจะยังไงดีโจโจ้ มีแค่บ้านเล็กๆกั้นอยู่ครับ คนละมุมคนละมุม คนละมุมซีแคทและบ็อกสกินออกมาแล้วครับผม โอ้โหต้องทิ้งโจโจ้ไว้คนเดียวด้านหลังนะครับผม แล้วเหมือนจะย่องดูเชิงกันอยู่ครับแล้วไอซีแม็กนะผมไปเก็บบิกกี้เอ่อไปยิงบิกกี้ได้นะครับผมนะเอาแล้วตรงนี้เหมือนจะมีปัญหาการต่อหรือเปล่าบิกกี้ เอ็กซ์ ทู อยู่ข้างนอกอย่างนี้ด้วยนะครับผม น่าจะลำบากแต่เพื่อนยังออกไปชุบได้อยู่ครับเพราะว่าที่แบบมาโดนไม่ได้เข้ามาแล้วจังหวะนี้ผมโจโจ้ผมไปเก็บดารุมะแล้วครับผม แล้วบ็อกสกินจะเข้ามาหาผมยังไงดีดารุมะกับบ็อกสกินแล้วเรียบร้อยนะผมบาเลตของบ็อกสกินนะผมเก็บดาในส่วนของโจโจ้จากเกมไปเลยครับเหลือแค่ลุกคนเดียวแล้วนะครับผมที่ว่าทำการฟาร์มอยู่ตอนนี้ครับ ทีมแสนดีครั้งที่แล้วเหลือแสนดีคนเดียวรอบนี้เหลือในส่วนของลุกคนเดียวนะครับเซอร์ครับผมเหลือเล่นสามคนนะผมเสียไปแล้วหนึ่งคนเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่ได้ kill มาเลยนะครับรอบนี้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะผมทีมที่ประธานอยู่ได้มีโอ้โหและตรงนี้น็อกไปไปเกมแล้วน็อกไปอีกหนึ่งครับผมจากทางด้านทีมมิบุนะครับผมของทีมแปมวัดดวงครับโอ้โหแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยสองคนนะครับผม บิกกี้เอ็กซ์ทูเหลือเล่นสองคนเท่านั้นครับผมเอาแล้วเริ่มสวยแล้วครับผมเริ่มเล่นยากแล้วครับผม แล้วน็อกไปอีกหนึ่งนะครับผมในส่วนการนะครับผมนะบิกกี้ เอ็กซ์ ทู เหมือนจะเหลือผู้เล่นคนเดียวแล้วนะครับผมไม่ไม่สามารถชุบขึ้นมาได้แล้วนะครับผมและเดินมาด้านหลังอีกเรื่องสิบสี่ครับแล้วก็ตามขึ้นมาเลยครับผมเจ็บหนักเจ็บหนักจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยโดนเก็บจากเกมเป็นอันดับที่สิบเลยนะครับผมนะ แปมวัดดวงส่งกลับบ้านเลยครับ แปมวัดดวงสาม kill แล้วรอบนี้เขาเล่นเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมแปมวัดดวงครับปีเตอร์ครับด้านหน้ามีที่พีเอสอยู่นะครับผม เหมือน พี เอส ไนนี่จะโดนดักอยู่ด้วยนะผมเพราะว่ามีต้นไม้กั้นอยู่ครับแต่ พี เอส เรียกเพื่อนมาแล้วมาอีกสามคนด้านหลังครับผมเซอร์บอกเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนมาทิ้งปีเตอร์ไว้คนเดียวผมในระยะนี้ครับปีเตอร์บอกเฮ้ยรอด้วยไปด้วยเพื่อนเฮ้ยไปด้วยกันเลยผมสามคนครับโอ้โหแล้วพีเอสเขาเข้าเลยนะผมนะเขาไม่รอจริงๆครับวิ่งเลยครับผมนะวิ่งเลยครับโอ้แล้ววิ่งไล่วิ่งเช็คเลยเหมือนเขาเขาโกรธอะไรใครปะเนี่ยโอ้ยิงโหดเหมือนโกรธเมียนะครับผมในช็อตนี้ล่าแล้วครับเริ่มออกล่าสี่ kill ครับแล้วเหมือนจะเห็นว่าเซอร์แล้วเซอร์อยู่ด้านหน้าครับ เค ทู เจ เค ทู เจ แล้วยิงเลยครับยิงเลยครับผมให้ไปเม็ดหนึ่งก่อนครับผมเด็กเติมตั้ง ice wall สวนมาก่อนครับพยายามจะหาตำแหน่งอยู่นะผมนะแต่เพียสเหลือครบแล้วได้มาแล้วสี่ kill ด้วยตอนนี้ผมแล้วเซอร์เหมือนจะโดนมาทางด้านของซีแม็กยิงมาด้วยครับแล้วเพียสบอกเข้าชาร์จวันนี้ได้เด็กเตอร์น็อกไปหนึ่งครับผมแล้วด้านของเซอร์ผมเหลือเล่นแค่สองคนนั้นเป็นซาก้าแล้วก็ปีเตอร์ครับเพียสเข้าเลยผมเพียสไม่รอเหมือนกันครับผมรอบนี้เดือดมากครับผมนะแล้วทางด้านของซีอาร์ซีแคทผมโดนเก็บมาด้านทีมของวิวคัมแบ็กนะครับผม โอ้แล้วเหมือนจะเหลือบล็อกสกินแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมในมุมนี้ครับใช่แล้วผมเหลือบล็อกสกินคนเดียวแล้วผมหัวหน้าทีมนะผมกับบาเลตคู่ใจของเขานะผมบอกเลยใครได้บาเลตของบล็อกสกินไปผมมีโหดแน่นอนครับแล้วอินดับโดนยิงอยู่นะผมในบริเวณนี้ครับผมและอินดับก็น็อกไปผมโดยวีเอสของทางด้านของโอมิก้านะครับผม แล้วจะเข้ามาชาร์จบ้านนายนี่นายนี่โหดเหมือนโกนเมียหนึ่งแล้วยังไงเข้าคนเดียวนายนี่ โอ้เลยดำน็อกอยู่ชุบอยู่นะครับผมเคยังน็อกเหมือนกันครับนายนี่คนเดียวผมกับเวกเตอร์คู่ครับจะเดินขึ้นไดบ้านเลยหรือเปล่าครับพยายามจะหาตำแหน่งอยู่ครับผมยังไม่รีบร้อนผมนายนี่ฮะแล้วทางด้านซีเล็กผมเข้ามาชาร์จเหมือนกันผมเหมือนจะเอาตี้นี้ให้ได้เลยนะผมเหมือนเขาจะรู้ว่าด้านหน้าเป็นตี้ของเซอร์อยู่นะผมเพื่อตัดแต้มแม่ไปต่อครับแล้วหน้าปีเตอร์ยิงเคตูเจจากเกมไปเลยนะครับผมนะโอ้โหเข้ามาชาร์จเขานะครับจังหวะนี้มันเสียเปรียบนิดนึงอยู่แล้วฮะแต่เข้ามาได้ถึงสองคนนะครับผมเหลืออินดาฟครบหลังอยู่ด้านหลังนะครับเป็นปืนวีเอสด้วยนะครับซาก้าไม่ยอมไม่ขึ้นบ้านผมเลยตั้งไอวอลดักตรงบันไดไว้อยู่นะครับผม อินดาฟพยายามจะยิงหาตำแหน่งอยู่ครับ อินดาฟมีระเบิดแล้วหย่อนระเบิดลูกนี้ขึ้นไปแต่โดนหรือเปล่าไม่โดนนะผมนะเขากลางโคโน่มาได้ทันนะครับผมทางด้านของเซอร์ครับ นายนี่พยายามที่จะหาจังหวะในการขึ้นแล้วระเบิดลูกนี้ได้เปรียบแล้วครับผมทางด้านอินดาบอกต้องขึ้นแล้วเพื่อนขึ้นเลยเพื่อนแล้วจอยวอลแล้วผมนะจะขึ้นไปงั้นเลยนะผมมันบ้านแล้วก็ชุบมันอยู่ครับ ชุบเสร็จแล้วด้วยผมแล้วกระโดดลงไปด้านล่างผมนะ จะขึ้นรถหนีหรือเปล่าครับ แล้วขึ้นรถหนีจริงด้วยผมนะแล้วยิงจ่อรถไปรถระเบิดนะครับผม โอ้ยังรอดอยู่นะครับผมนะ แล้วเจ็บเจ็บเจ็บโอ้นี่แค่เลือดเหลือแค่นิดเดียวผมนะน็อกไปได้ปีเตอร์อยู่ล่างบ้านอยู่คนหนึ่งนะผมยังไม่เห็นนะครับ ปีเตอร์พยายามจะปาระเบิดแต่ว่าลงไปด้านล่างหมดแล้วผมแล้วซีเล็กออกมาด้านหน้า เหมือนไม่เห็นนะครับผมทุกคน ปีเตอร์คนเดียวครับผมพยายามย่องอยู่ในบ้านครับ พยายามย่องอยู่แล้วเหมือนจะโดนยิงหลังมาแล้วโดนยิงมาโอ้โหแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ชักปืนมาไม่ทันผมวายวอลสุดทีนึงครับแล้ววิ่งกลับมาแล้วเรียบร้อยนะผมโดนนายนี่เก็บออกจากเกมไปเลยผมอันดับที่แปดนะผมในส่วนของแคนเซอร์ครับขอบคุณดาวนะครับ
เจ็บคอหาครับห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณดาวเจ็บคอเจ็บครับเจ็บครับ แล้ววงอัปเดตมาผมมีแค่ พี เอส ที่อยู่ขอบวงเท่านั้นนะผมแล้วก็ในส่วนของ รีเวิร์สลุกนะครับผมนะทุกตี้ต้องขยับเข้าวงหมดเลยนะครับผมแล้วตี้เอสเป็นเกมสำคัญของเขานะผมเนื่องจากว่าในส่วนทีมเซอร์ออกจากเกมไปแล้วถ้าเกิดเขาได้แชมป์ในเกมนี้เนี่ยเขาสามารถขึ้นมา แซงของส่วนในส่วนของเซอร์ได้เลยนะครับนี่แหละครับผมเซอร์ก็ต้องลุ้นแล้วแหละครับผมเพราะว่าถ้าเกมนี้ในส่วนของ S สามารถขึ้นมาได้ปุ๊บเกมที่สิบเนี่ยจะเป็นเกมที่กดดันทั้งคู่นะครับผมรูปแบบคุ้นๆมาครั้งที่แล้วเซอร์ก็นำมาก่อนแล้วก็มาโดนตีแซงในเกมสุดท้ายนะผมซึ่งนั่นแหละครับผมนะเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะผมนะแต่มันก็ต้อง อยู่ที่ดวงด้วยแหละผมว่าส่วนหนึ่งและจังหวะนี้เจออยู่ครับผมแต่แต่วัดดวงน็อกไปอีกหนึ่งครับโดนทางด้านทีมวิว comeback ได้เออหูใช้ Barrett ด้วยนะครับผมทางด้านบีม เอ็กซ์ ทู ครับแบบวัดดวงเสียบเล่มหนึ่งคนนะครับผม วิว comeback ได้มาแล้วสาม kill ตอนนี้ครับทีมก๊อตจินะครับผม ขยับเข้ามานะครับผมเรื่อยๆนะครับผมนะทางด้านทีมแปมวัดดวงผมเลือกจะเข้าวงมาสามคนก่อนเลยครับวอตกินเล่นอยู่ขอบหมอกคนเดียวนะผมพยายามวิ่งนอกหมอกไว้นะผมเลือดสองร้อยห้าสิบเลยนะเราเนี่ยเอาเยอะนะวอตกินนะสิบแปดคนที่เหลือในเกมอยู่นะผมและทางด้านของลุงผมยิงอยู่ยิงเพชรซีเล็กยังไงดีแล้วยิงคออยู่ยิงคออยู่ยิงคออยู่ แต่เหมือนโอ้โหเจ็บอยู่เหมือนกันผมครึ่งหลอดนะครับผมคนเดียวนะครับผมจะงัดสามเลยหรือเปล่าผมว่า พี เอส น่าจะเข้ามาเอา พี เอส น่าจะเข้ามาเอา หรือเปล่าหรือน่ายึดตำแหน่งไว้ก่อนนะครับผมนะ ถ้ารู้ว่ามีคนเดียวเพียรเข้ามาแน่นอนครับแล้วน้องเดียมาด้านหลังนะผมของที่โอโจ้แล้วน็อกไปอีกหนึ่งผมโดนทางหน้าเล็กซัสนะผมยิงไปครับน่าชุบไม่ได้ผมในส่วนของโรเจอร์ครับต้องปล่อยตายผมเลยเหลือน้องเดียคนเดียวครับผม ไอซีแม็กมานะผมจังหวะนี้ครับนี่แหละทีมที่ผมบอกผมว่าเป็นทีมที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่งนะผมทางด้านของน้องเดียผมเลือกจะขับรถ move เข้ามาครับแล้วไอซีแม็กเหลือผู้เล่นครบสี่คนนะผมมีโอกาสได้แชมป์สูงมากในเกมนี้ครับแล้วเข้าไปด้านหน้าน้องเดียผมมีที่วิวคัมแบ็กรออยู่นะครับผมวิวคัมแบ็กเหลือผู้เล่นครบสี่คนเหมือนกันครับแล้วไปเจอทางด้านของสมหล่อต่อนะครับผมโอ้โหแปมวัดดวงนี่เขาขับรถฝ่ากลางดงทุกคนเลยเนี่ยคนนี้เนี่ยและเรียบร้อยรถระเบิดตายไปนะผมแปมวัดดวงผมได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับผม แล้วเนี่ยผมเพียรเข้ามาช้าในส่วนลุกแล้วครับผมนะสามต่อหนึ่งครับสามต่อหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหแต่วงบีบมานะผมนะทางด้านในนี่เลือกปล่อยให้เขาตายวงดีกว่านะครับผมถ้ายืนไปไม่มีอะไรดีแน่นอนนะครับผมทางด้านลุกผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะผมเพราะว่าวงค่อนข้างจะแรงแล้วนะครับผมแล้วคนเดียวยังไงดีจะยอมตายหมอกหรือว่าวิ่งมาแล้วเขาเลือกจะวิ่งมาแล้วนะครับผมนะเพียรไม่รอเลยผมเพียรวิ่งเข้าวงเหมือนกันครับโอ้โหไม่น่าจะรอดนะผมดูแล้วนะฮะยังไงก็ตายหมอกแน่นอนครับผมน้องบูมสู้ๆน้องบูม ไปไปไปยังอยู่ยังยังมียาอยู่ยังมียาอยู่ยังฮึดอยู่ยังฮึดอยู่กลางวงผมเป็นที่แปมวัดดวงนะผมแล้วก็ ไอ ซี Max นะผมแล้วก็ บีม เอ็กซ์ ทู นะครับผมที่เข้ามา เรียบร้อยผมน้องบูมตายวงไปนะผมและบ็อกสกินผมโดนเก็บไปผมจากตี้เอสนะครับผมเหลือแค่ตอนนี้เหลือแค่สี่ตี้เท่านั้นนะครับผมบ็อกสกินออกจากเกมไปแล้วเป็นอันดับที่ห้านะครับผม วิวคัมแบ็กจะได้แชมป์หรือเปล่าผม พี เอส เหลือผู้เล่นสองคนครับ ไอ ซี Max เหลือผู้เล่นครบวิวคัมแบ็กเหลือผู้เล่นครบนะครับผม เอาละครับจะเป็นวิวคัมแบ็กหรือจะเป็นใครครับที่จะได้แชมป์ในเกมนี้ เกมสำคัญครับเกมสำคัญของเอสด้วยนะครับผม เอสเขาต้องทำให้ได้ในเกมนี้ถ้าเขาอยากได้แชมป์ในรายการนี้ครับรอบนี้ฮะ วงบีบมาเป็นแปมวัดดวงผมอยู่ในวงคนเดียวครับ แล้วเซอร์ผมเก็บวิวคัมแบ็กอีกหนึ่งเอ่อทางด้านเอสเก็บวิวคัมแบ็กอีกหนึ่งคนครับ แต่ชุบวิวคัมแบ็กขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและอินดับเสียชีวิตไปผมตายหมอผมแล้วได้กับบอสไลน์ผมโดนยิงมาจากที่เอสนะครับผมและบอสวีสามารถปาระเบิดเก็บที่เอสไปได้หนึ่งคนเหมือนกันนะผมและเขาสามารถชุบขึ้นมาได้ต่อนะผมในที่วิวคัมแบ็กครับ โอ้โหแล้วเอาด็อกไปอีกหนึ่งครับผมโดย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากทีมมิบูนะครับผม
New kill.
โอ้โหแปมวัดดวงแปมวัดดวงเอาจัดรอบนี้ผมแล้วไอซีแม็กน็อกไปอีกหนึ่งครับ
Killing spree.
แปมวัดดวงโอ้โหเหลือแค่คนเดียวแล้วผม อามิโก้ครับอามิโก้ยังไงดีดวลกับมิบูอยู่แล้วจังหวะนี้ก็ดวลเหมือนกันผมในส่วนสมรอและปะทะยิงวิวคัมแบ็กน็อกไปหนึ่งครับ มีแม็กทูจะพยายามมาหาตำแหน่งให้เพื่อนอยู่และสมรอสมรอหนึ่งสามหนึ่งเรียบเรียบร้อยสมรอผมโดนน็อกกลับมาครับผมแล้วตรงนี้บอสบุญกิจปะทะแปมวัดดวง บอสร้านผมเก็บสมรอจากเกมไปเลยครับแปมวัดดวงครับผมนะยังเหลือผู้เล่นอยู่หนึ่งคนครับเฮ้ยเหลือสองคนแปมวัดดวงครับยังได้อยู่ได้ลุ้นอยู่ครับผมบอสบุญกิจ แต่ทีเอสก็แอบเนียนอยู่เหมือนกันแล้วแปมวัดดวงน็อกไปอีกหนึ่งครับผมบอสบุญกิจนะครับผมเก็บมาครับ
Killing spree.
แล้วบอสลาดเหลือยังไงดีเป็นสองหนึ่งหนึ่งนะครับใครจะได้แชมป์ในเกมนี้ปาระเบิดมา ไม่โดนใครนะผมนะ อามิโก้ความหวังหมู่บ้านครับ
Killing spree.
และยังยิงไม่โดนและจังหวะนี้สองต่อหนึ่งและเอสเสียชีวิตไปครับ และเรียบร้อยเป็นวิลคัมแบ็กได้แชมป์นะครับผมทุกคนฮะ โอ้โหเสียดายแทนตี้เอสนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกมสำคัญของเขาด้วยนะครับ วิลคัมแบ็กได้แชมป์ในเกมที่เก้าผมทุกคนครับเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะวันนะอ่ะเรามาดูสถิติกันดีกว่านะครับผมวิลคัมแบ็กได้ที่หนึ่งนะผมพร้อม kill อีกแปด kill นะผมแล้วก็ที่สองผมเป็นแปมวัดดวงผมได้มาสิบ kill นะผมอันดับที่สามเป็น ตี เอส ผมได้มาห้า kill นะผมอันดับที่สี่นะผมเป็น PS นะผมได้มาหก kill นะผมอันดับที่ห้าเป็นบ็อกสกินนะผมได้มาสาม kill นะผมแล้วก็อันดับที่หกนะผมเป็นในส่วนของแซนดี้ได้มาสอง kill นะผมอันดับที่เจ็ดเป็นโอโจ้นะผมได้มาสี่ kill นะผมอันดับที่แปดเป็นเซอร์ผมได้มาหนึ่ง kill นะผมแล้วก็อันดับที่เก้านะผมเป็น ไอ พี ได้มาศูนย์ kill ครับอันดับที่สิบนะผมเป็นโกมาเตอร์ได้มาสาม kill ผมอันดับที่สิบเอ็ดเป็น low grade นะครับผมได้มาศูนย์ kill ครับอันดับที่สิบสองเป็นจัสมินนะผมที่ว่าได้มาสอง kill นะผมเดี๋ยวเราต้องพักแล้วมาดูเกมสุดท้ายเกมตัดสินกันผมว่าใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ครับไปพักกันก่อนครับสักครู่ครับโอเคก็จบลงไปแล้วผมน่าเสียดายแทนทีมของ ไอ ซี Max นะผมนะถ้าเกิดเขาได้แชมป์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหโหแล้วเป็นคะแนนสำคัญของเขาแต่ทีมที่ได้แชมป์ไปก็คือทีม Will Come Back เพราะว่าเขาเรียกว่าเหนือกว่าตำแหน่งดีกว่าและผู้เล่นเหลือมากกว่านั่นเองนะผมก็ Will Come Back ได้แชมป์นะครับดีใจครับผมทุกคน <laughs> โอเคใครชอบการแข่งขันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทุกๆอย่างให้ผมด้วยนะครับผมนะอย่ากด dislike ก็พออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวมาอ่านวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ